ตามหาด่วนเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2549 ราคาสูงถึง 3,000 บาท แต่เหรียญนั้นจะต้องเป็นแบบไหนมีลักษณะอย่างไรมาดูคลิปนี้กันครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศรับซื้อรวมถึงให้ข้อมูลความรู้นะครับเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2549 นะครับว่า ผมรับซื้อเหรียญแบบไหนและแบบไหนถึงจะมีราคาสูงถึง 3,000 บาทนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ยก็มาดูคลิปผมพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2549 เนี่ยปัจจุบันนะครับมีคนส่งข้อความเข้ามามากมายเลยครับในช่องของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือใน Facebook นะครับแต่ผมบอกเลยครับว่า เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2549 เนี่ยโดยพื้นฐานของเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญ10 บาทโลหะ2สีมีขนาด 26 มิลลิเมตรนะครับจำนวนการผลิตคือ 128,903,000 เหรียญนะครับซึ่งเหรียญที่มีจำนวนผลิตเยอะแบบนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าเมื่อมีจำนวนการผลิตเยอะ คนย่อมไม่ค่อยสนใจแล้วก็ยังไม่มีราคาซื้อขายแน่นอนนะครับถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับธรรมดา เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2549 ไม่มีราคาซื้อขายเลยนะครับแต่ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานหรือที่เรียกว่า UNC นั้นเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่หลัก10กลางๆไปจนถึงหลักร้อยนะครับขึ้นอยู่กับความพอใจของการตกลงกันนะครับ แต่ มันจะมีเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2549 อีกแบบหนึ่งครับที่ทางร้านเราเนี่ยประกาศรับซื้อและให้ราคาสูงถึง 3,000 บาทนั่นก็คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2549 บล็อกพระเศียรตรง พระเศียรตรงเป็นยังไงพระเศียรตรงนั่นก็คือด้านก้อยของเหรียญเนี่ยหันขึ้นใช่ไหมครับถ้าเราพลิกข้าง ข้างๆด้านพระเศียรก็ต้องหันขึ้นไปในทิศทางเดียวกันนะครับพูดง่ายๆคือเป็นเหรียญพระเศียรตรงนั่นเองนะครับด้านก้อยกับด้านหัวจะต้องหันขึ้นมาทิศทางเดียวกันนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2549 เนี่ย ปกติเลยก็คือจะเป็นเหรียญพระเศียรกลับอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงก็จะต้อง หันขึ้นมาในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครมีเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2549 บล็อกพระเศียรตรงนะครับให้ส่งรูปมาขายที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลนะครับก็ลิงก์อยู่ทางด้านล่างนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับแต่เพื่อนๆระมัดระวังอย่างหนึ่งนะครับ เหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2549 พระเศียรตรงเนี่ยจะมีการตัดแต่งครับโดยมิจฉาชีพเนี่ยมันจะเจียเหรียญด้านหนึ่งครับตรงกลางนะครับ ก็คือจะเจียตรงสีทองเนี่ยแล้วก็เอาอีกเหรียญหนึ่งมาตัดแต่งประกบเข้าหากันนะครับซึ่งมันจะจับได้เพราะข้อความมันจะไม่ตรงกันนะครับเดี๋ยวผมสมมุติให้ดูนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสมมุติอย่างนี้นะครับ คือด้านหน้าของเหรียญเนี่ยถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ถูกไหมครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9แล้วก็เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่9ถูกไหมครับส่วนด้านหลังจะต้องเป็นประเทศไทย อักษรเบลแล้วก็พ.ศ. 2549 10 บาทแล้วก็จะเป็นตาตรงกลางถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรง แท้นะครับจะต้องออกมาสภาพแบบนี้เลยนะครับคือด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านหลังจะเป็นแบบนี้และหันขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ขอบเหรียญเนี่ยจะต้องไม่มีการตัดแต่งนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ของแท้นะครับถ้าไม่ใช่ของแท้เนี่ย พูดง่ายๆก็คือ สมมุติด้านหน้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราพลิกด้านหลังนะครับ ถ้าเราพลิกด้านหลังอันนี้สมมุตินะผมยกตัวอย่างเหตุการณ์จำลองให้ฟังนะครับ ถ้าเราพลิกด้านหลังเนี่ยคำว่า10 บาทมันก็จะอยู่ข้างบนแต่ไอ้ JD เนี่ยมันจะหันขึ้นไม่งงใช่ไหมครับเพื่อนๆขออภัยผมไม่มีเหรียญปลอมเป็นตัวอย่างมาให้นะครับเพราะว่าไม่ได้เก็บเหรียญปลอมนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเป็นเหรียญที่มีการตัดแต่งถ้ามีการตัดแต่งขึ้นมาเนี่ย JD เนี่ยจะหันขึ้นไปชนกับทาง10 บาทให้เพื่อนๆรู้ไว้เลยนะครับว่าเหรียญแบบนี้ไม่ใช่ตลกนะครับเหรียญปลอมเหรียญดัดแปลงนะครับระมัดระวังนิดนึงนะครับหลายคนไปซื้อมาตามตลาดนัดนะคิดว่าอุ้ยกำไรแล้วซื้อมาพันต้นๆขายได้ 3,000 ปรากฏเจอเหรียญปลอมเหรียญตัดแต่งครับซึ่งขออนุญาตนิดนึงนะครับถ้าแท้เนี่ยสมมุติด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับด้านหน้าพระเศียรหันขึ้นถูกไหมครับด้านหลังก็ชี้ขึ้นเหมือนกันอย่างเงี้ยเรียกเหรียญแท้นะครับแต่ ถ้าเพื่อนๆพลิกข้างนะครับแล้ว JD หันขึ้นอย่างเดียวนะครับแต่อักษรเบลไม่หันขึ้นตามนะครับพูดง่ายๆคือ ยอด JD เนี่ยปกติอันนี้ต้องเป็นเหรียญแท้ถูกไหมครับเหรียญแท้ปกติจะเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าสมมุติยอด JD หันขึ้นไปชน10 บาทอย่างเงี้ยไม่ใช่ตลกนะครับหลายคนคิดว่าตลกหลายคนไปเจอมาแล้วบอกผมพี่อย่างนี้ตลกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเหรียญเจียเหรียญดัดแปลงเหรียญตัดแต่งนะครับซึ่งเป็นภาษาในวงการนักสะสมมีมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมามีตอนนี้นะครับแต่ยุคนี้มันเห่อมากนะครับไม่รู้ใครทำนะไม่รู้ออกมาจากที่ไหนนะครับซึ่ง ปกติเนี่ยถ้าเป็นเหรียญแท้คือ JD จะต้องชนกับอักษรเบลถูกไหมครับเห็นไหมครับยอด JD ต้องชนกับอักษรเบลแล้วแม่น้ำเนี่ยจะต้องชนกับคำว่า10 บาทแต่ถ้าเป็นเหรียญตัดแต่งนะครับ ยอด JD มันจะไปชนกับคำว่า10 บาท แล้วแม่น้ำมันจะอยู่ตรงอักษรเบล แบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญดัดแปลง เหรียญตัดแต่ง ระมัดระวังให้ดีเลยนะครับ ถ้าพบเจออย่าไปซื้อขายเด็ดขาด เรามีความผิดนะครับ มันเป็นเหรียญปลอม เป็นเหรียญดัดแปลงนะครับ มันไม่ใช่เหรียญตลกนะครับ ถ้าเป็นเหรียญตลกเหรียญหายากเนี่ย ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเหรียญจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ยอด JD หันขึ้นชนกับไอ้นี่อักษรเบล แล้วด้านล่างจะต้องเป็นแม่น้ำชนกับ10 บาทนะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับ ตลกมากกว่านั้น เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนิดนึงนะครับ ก็คืออย่างสมมติผมบอกงี้นะ เดี๋ยวมิจฉาชีพไปทำนะเดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะครับ กลายเป็นปรากฏว่า เดี๋ยวขออนุญาตนะครับแป๊บนึง ก็อย่างสมมุติอย่างเงี้ย กลายเป็นปรากฏว่าข้อความหันลงครับ ข้อความด้านหน้าเหรียญเนี่ยหันลง แต่พระเศียรเนี่ยกลับหันขึ้นแทน ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็โปรดระมัดระวังแล้วก็ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับ ปัจจุบันมีการ ปลอมแปลงเหรียญเยอะมากๆแล้วนะครับ ในวงการเนี่ยเมื่อก่อนก็มีแต่มันไม่เยอะเท่าเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมิจฉาชีพหาข้อมูลเก่งหรือว่ายังไงนะครับ ดังนั้นขอให้เพื่อนๆระมัดระวังด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ชำนาญอย่าได้ไปซื้อตามตลาดนัดเด็ดขาดนะครับ ให้เพื่อนๆหาแค่เฉพาะที่มีในบ้านก่อนก็พอนะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ วิธีการส่งรูปนะครับ ให้เพื่อนๆถ่ายถือกับกระจกส่องมาให้เห็นนะครับ ให้ผมเห็นว่าเอ้ยนี่เหรียญพระเศียรตรงนะครับ แล้วก็ส่งมาที่ทาง Facebook Fanpage ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ก็ ส่งรูปมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องถามเยอะ ถ้าเหรียญคุณแท้ เหรียญคุณใช่ ผมซื้อแน่นอนนะครับ ขอแค่คุณมีเหรียญที่เราประกาศรับซื้อ เราซื้ออยู่แล้วนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดใช้เหรียญ ไปในราคาที่ต่ำกว่าราคาเหรียญจริงๆนะครับ เหรียญ10 บาทเนี่ย ราคา 3,000 ถ้าเพื่อนๆไม่ได้กดติดตามไว้เพื่อนๆอาจจะเผลอใช้ไปในราคา10 บาทก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ